สวัสดีครับ พบกับผมช่างเต๋าพารู้พาทำ วันนี้ ผมจะพามาดูชีวิต บ้านๆของคนสมัยโบราณเขาทำกันแบบนี้ครับ เขาว่าเขาสีข้าวยังไงทำข้าวยังไงครับ วันนี้มีสาระดีๆครับ รับชมได้ครับ นี่ครับ วิธีการตำข้าว ครับ
เฮ้ยพอแล้วผัด
นี่ครับ ตำก็นานพอสมควรครับผม ก็จนกว่ามันจะแตก นี่ครับ ดูใกล้ๆ นี่ครับ คนแก่สมัยโบราณเขาทำกันแบบนี้ครับ
เป็นหลวงตาอม
แล้วก็
บ้านนะ
แค่นี้ยังไม่จบนะครับ
เช็ด
เพราะว่ากินยัง ไม่ได้ครับ มีอีก 2-3 ขั้นตอนครับผม
เอาพอเด้อ
ยังมีอีก 2-3 ขั้นตอน
มีอีก
นี่ครับ
แบบนี้
นี่ครับ แล้วก็จะเอาข้าวมาใส่กระด้ง
ไปฟัด ดุ้งเออ
ใส่กระด้งนะครับ เอาข้าวใส่กระด้ง นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ คอยดูครับวิธีต่อไป
เดี๋ยวไปฟาดคน
ครับ เราต้องเอาข้าวไปฟัดก่อนนะครับ ฟัด ให้พวกแกลบพวกอะไรมันออกนะครับ นะครับ นี่ครับ ทำกันแบบนี้สำหรับคนรุ่นใหม่ทำไม่เป็นครับ ผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน
เอาไว้ให้เด็กรุ่นหลังเขาไว้ดู
<laughs> นี่ครับ
เก็บมันเราไม่ทิ้ง
ดูครับ ส่วนที่ทิ้งไปนั้นก็ไกลครับ นี่ครับ ก็จะทำกันหลายนาทีอยู่นะครับ คนสมัยก่อนทำแบบนี้กว่าจะได้ข้าวได้อะไรมากินก็ลำบากนะครับ ไม่เหมือนทุกวันนี้ นี่ครับ
โยติโบซันเลยติ
ก็เธอดูตามหน่อย นี่ครับ พอทำเสร็จเดี๋ยวครับ นี่ครับพอฟัดเสร็จ มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ มันยังออกไม่หมดนะครับมีข้าวเปลือกข้าวอะไรยังเหลืออยู่
อีกรอบหนึ่ง
ครับ ต้องตำอีกรอบนะครับ นี่ครับ โอ้ตำกว่าจะได้ก็หลายรอบนะครับ 2-3 รอบ
บุกข้าวบ้านติดเลยคือ บุกได้จริง
นี่ครับ นี่ครับ ครับ พอตำเสร็จนี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ข้าวสารครับ แต่ยังมีข้าวเปลือกอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับได้ข้าวแล้วครับ นี่จะมีดอกหญ้าดอกอะไร นี่ครับ ส่วนข้าวเปลือกอยู่ฝั่งนี้ เด็กสมัยใหม่ <laughs> ทำไม่เป็นครับผม นี่ครับ แล้วเราก็จะได้ข้าว ประมาณนี้ครับที่เอาทำเสร็จแล้ว นี่นะครับนี่คือที่ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
เหมือนลงสีข้าวทั่วไป
นี่ครับ สะอาดเหมือนโรงสีเลยครับนี่ ถ้าเราก่อนจะหุงเราก็เอามาเก็บดอกหญ้าสักหน่อย นี่ครับ
เก็บออกแล้วเราไม่ได้ทิ้งนะคะเราเอามาตำอีกรอบหนึ่ง
ครับอันนี้ที่เหลือก็เอามาตำอีกครับ
เราไม่ทิ้ง
นี่ ครับผม ครับ ผมก็ มี การนำเสนอแค่นี้ครับเพราะว่า ครับ นี่ครับ กว่าจะได้ก็เหงือกไหลใครย้อยเลยละครับ นี่ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ